ดีค่ะ ทานเมี่ยงปลาเผากันนะคะ ทานเมี่ยงปลาเผา เขาก็จะมีเส้นหมี่แล้วก็เส้น ขนมจีนนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังทั้งฝนทั้งลม กระหน่ำกันเข้ามาเลยนะจ๊ะ ก็จะกำลังเตรียมจะทานพอดีฝนแรงมากเลย น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแบบแจ่วนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มแบบ หวานๆมีถั่วด้วย ก็ เป็นประมาณนี้นะ ผักก็จะ เยอะแยะมากมาย เสียงลมมาแล้ว ฝนมาแล้วนะจ๊ะ ฝนมาไล่ ฝนมาไล่ ว้าว ลมแรงมากเลย Taste test โอเคเลยน้ำจิ้มสุดยอด ขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน ไปแล้วฝนกำลังตก ฝนกำลังตก แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย